ไอ เก้า
ฮะ
ด่านเฮฟเว่นอะ
เออ
เราจะเล่นแบบนั้นใช่ไหม
เอฟแบบนั้น
เล่นแบบนั้นใช่ไหมก็คือเอากูไปเอ
แบบนั้นเลยดิที่คุยอ่ะ
โอเค เพราะกูยังไม่ค่อยชินไง จังหวะมันเข้าจังหวะมันอะไรต้องไปยืนมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เล่นมาตั้งนาน
หมายถึงกระสุนใช่ไหม
เออ
มันเป็นตามปืนเว้ยไอ้ตามที่เราอัพอะ
ไม่ใช่หมายถึงกำแพง
ลองมีคน บีช็อตแฟต
เก้าไว
เก้าสอง
เก้าเก้ารอเลยรอเลย
เรื่อย
One enemy remaining.
แกแล้วแกแล้ว
ตก
กลางเดิน สามตัวล่าสุด ยายาทูฮอบอย
ลองไม่เห็นลองไม่เห็น
สอง
เฮ้ยแตกแตกแตก บีสองตัว
มีล้อมีล้อ
ลงมาแล้ว
ตัวมีเตะด้วย
ทางขวา
กล้าเลย
One enemy remaining.
มีใครมาเขาบี
ตาย
คนก่อนนอก ลองลองลอง
ลองสองลองสองเจ็บหนึ่งลบเจ็ดแปด
มีสโมองอะไรปะ
One enemy remaining.
ตัวเลย
ไป
ไอ้เหี้ยนึกว่าเพื่อนเหลือสามคนในสัตว์
บอยลึกนะ
ดูดูกล้าเข้าอยู่ดูกล้าเข้าอยู่ โคก้าเข้าแล้วตัวนึง
มีลองมีลอง
เมียติเมียติครับเมียติพี่เอ้ยเอานะเอานะ โดนหมดโดนหมดพี่เอ้ยโดนหมด
One enemy remaining.
ไม่ได้ไม่ได้โลอ่ะ
ไอ้ ยิง
ลองเจ็บลองเจ็บ
เอาอยู่เอาอยู่กลาง
ได้ยิน เข้าไม่ได้
กล้า
โยกได้ก้าวโยกได้โยก
คูก้าหนึ่งบีลองสอง
เมียติ
วิน
Careful now.
แม่งแม่นจัง
Hostile removed.
วินโดว์หนึ่งเอ่อตาย
Trick shots.
แอบอยู่ลองอ่ะพี่เอ๋ย
ตายตาย
สปายปะ
บีลองตัวนี้
One enemy remaining.
ตาย ไม่รู้ไม่รู้บอยอย่าเพิ่งโยกบอย
Three out of five.
ไม่เห็นสปายใช่ไหมล่ะ
ไหวอยู่บีไหวอยู่บีไหวอยู่
หมดแล้ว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 
วางแล้ว
วางเอ
ล็อกใกล้อ่ะพี่เอ๋ย
Thirty seconds left.
วางเอแล้ว
เม็ดเดียวอ่ะ
เฮ้ยมีกล้อง
เดี๋ยว
ไป
หนีเข้ากลางเข้ากลางแล้วกลางเข้าแล้วนะสามตัวเข้ามาสามตัว
Spike planted.
ของลับของลับ
พี่ท็อปแต่ที่วางบอมที่วางบอมด้านขวา
One enemy remaining.
กลางกลาง
ทางลัด
ยิงได้มันมายิงได้
เฮ้ย
Don't interrupt.
ร้อยสามฟีนิก
Thrifty.
ไอ้มดช็อต
เขาอยู่หอเจ็ดเม็ดเดียว
You will not kill my ally.
อยู่ข้างหน้านั่นแหละตรงนั้นแหละ
ทุบหน้าอยู่หอ
The hunt begins.
ไอ้ฮอ
งอสองตัวตัวตัว
สองตัว
ตัว
ตัวตัว
Where is everyone
เขา
วาร์ปกลับ
hiding?
วับเขาวับ
Cage triggered.
วางตัวหนึ่งลูก้า
Spike planted.
ซ้ายบวกฮูก้า
เดี๋ยวรอแป๊บ
บอลมีควันเมียนติเฮ้ยล้มมาวะ
เดี๋ยวตีเคลียร์เคลียร์เคลียร์นู่นเลยนะ
อ่ะ แลบเคลียร์แลบเคลียร์
ซ้ายขวา
ใกล้ขวาใกล้
One enemy remaining.
ไอ้นี่กล้ามั้ง
เออเอาอีกวะเฮ้ยเป้าเท่าไหร่วะ
อ่ะ
เป้าเท่าไหร่วะ
หก
มันใหญ่เป้าใหญ่
หกสองสี่
เล่นดูลากสบาย
They're doing good.
Switching sides.
เท่าไหร่นะ
หกสองสี่
เปิดลูกสองเลย
อืมใช้กล้อง ไม่มีว่ะ
ต่อหน่อย
พร้อม
ต้องแตกเอาสกิลเคลียร์เดี๋ยว
ไอ้วอลซ้ายให้หน่อยดิครับแต่หลังบอล บอยต้องเก็บไปแก้วอีกปะ
Thirty seconds left.
อะไรนะ
เจ็บปะเจ็บปะ
One enemy remaining.
มันเจ็บแก้วก็เจ็บแล้ว
กูต้องเห็น แค่
You guys are so much better than my last.
หาให้ได้ สองวิก็
Match point.
I saw their desperation. Let's use that.
เพราะปกติถ้าวีต้าถือสไนอ่ะมันจะเป็นไปไง
reset A ได้เลยนะ แบบเซอร์ไพรส์เลยอ่ะไม่ต้องไม่ต้อง default อ่ะ
Ah, this is my spot.
เออ
They have nowhere to hide.
ดันดัน
โอ้โดนสโลว์เลย
Headshot.
ร้อยสิบสาม
One down.
ห้องน้ำร้อยสิบสามใจเย็นนะแม่งโล
มาแล้วมาจากบ้านแล้ว
พอหนึ่ง
ไม่ได้ช่วยนะมด
ครับพี่
รอแป๊บนึง มดเล่นอยู่ฮอไว้มดเล่นอยู่ฮอไว้
หลังรถที่ว่า
ไปสโมกหลอกนะ
One enemy remaining.
ตัวนี้โลเหลือ
อยู่ไหนอ่ะ
เหลือสามสิบแปดล่าสุดห้องน้ำ
อ่ะ
หลังบอม
อ่าอยู่หลังป้อม วางนะระวังมันทะลุสโมกมาหาคุณด้วย
เอ้าหอหอ
เหลือสามแปดเหลือสามแปด
ยิงบาลา แล้วแต่ฟิลแล้วแต่ฟิลฟิลมันมาวันนี้
ผ่านมดเล่นข้างในอยู่ฮอนะอย่าโผล่มา
อ่ะฮะ
เออเดี๋ยวดูจอบอลให้หมดเล่นเลย
มาแล้วขวามือ
โดดลงแล้วหอโดดลงแล้ว
สามใบ
เออ
Attackers win.
เป้าเออยิงไม่โดนเหี้ย แม่งใหญ่ชิบหาย